ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation Shell Advance ทุกครั้งที่มาดูฟุตบอลไทยผมจะมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับ คือฟุตบอลสนุกอยู่แล้วแต่การหาของกินหน้าสนามมันเป็นสิ่งที่ยากเหลือเกินแต่มาวันนี้คุณผู้ชมฮะสโมสรบางกอกกลาส ได้แก้ได้จัดการปัญหานี้เพราะว่ามีร้านอาหารร้านหนึ่งอยู่หน้าสนามนะครับได้ข่าวว่าอร่อยสุดๆฮะวันนี้ผมจะแวะมาที่นี่และที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้คนหน้าตาดีนะครับ มาดูกีฬากันเยอะมาก ในวงการบาสเขามีเชียร์ลีดเดอร์ตอนนี้แต่ละสโมสรก็จะมีสาวๆสวยๆเป็นเหมือนกับสาวๆนำโชคเดินลงมาสู่สนามพร้อมกับนักบอลบางทีก็เป็นกองเชียร์กิตติมศักดิ์อยู่บนอัฒจันทร์นะครับ ที่บางกอกกลาสมี Rabbit Girl ซึ่งปีหนึ่งเนี่ย ผู้หญิง 300-400 คนมาสมัครจะมีเพียงแค่ 10 คนเท่านั้นและเดี๋ยววันนี้จะมีสาวๆ Rabbit Girls มาแนะนำเมนูที่เด็ดที่สุดที่นี่ Rabbit Restaurant ภัตตาคารกระต่ายแก้ว มันแน่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือน้อง
จุงจิ่งค่ะ
จุ๋งจิง
หนูนาค่ะ
หนูนานะฮะวันนี้ผมโชคดีจริงๆเลยนะฮะที่
เชิญนั่งเลยค่ะ
Rabbit's Restaurant นะครับเชิญครับ
ค่ะ
นี่เขาบอกเป็น5เมนูที่เลิศที่สุด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราควรจะเริ่มด้วย healthy ก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ เมนูนี้เนี่ยเป็นสลัดผลไม้นะคะบอกเลยว่าเป็นเมนูที่ใครที่บอกว่าตอนนี้อาหาร
ครับผม
clean food เนี่ยฮิตมาก
ค่ะ
ตัวนี้ก็ถือว่า clean food เหมือนกันเลยน้ำสลัดก็มีโปรตีนสูงด้วยค่ะ
ครับ นี่นอกจากจะสวยแล้วความรู้เรื่องอาหารและเรื่องฟุตบอลแน่นมากนะฮะหนูนาแนะนำอะไรพี่คะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นอันนี้เลยละกันค่ะ สปาเกตตี้ค่ะ สปาเกตตี้ปูซีด
โอ้สปาเกตตี้ปูซีด
ค่ะใช่ค่ะ
แปลว่าต้องจี๊ดจ๊าดมาก
ใช่ ตัวนี้เราจะเอาสปาเกตตี้ไปผัดเป็นแบบกะเพราอย่างนี้ค่ะ ให้ถูกปากคนไทย
อ๋อ
ใช่ก็เลยได้ชื่อว่าสปาเกตตี้ปูซีด
สปาเกตตี้กะเพราปูซีด
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่
ค่ะ
ใช่ค่ะ เมนูนี้เนี่ยเป็นผัดไทยเส้นกรอบค่ะ
ครับ
หลายๆคนเนี่ยบอกว่ากินผัดไทยที่เป็นเส้นจันทร์มันจะเหนียวเหนียวนุ่มๆหน่อย แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราทำมาเป็นเส้นกรอบเพิ่มแบบ
ครับ
texture ในการเคี้ยวกรึบๆในรสชาติมันหน่อย
กรุบกรึบเลย
แล้วก็
ครับ
มีใยอาหารสูงด้วยจากถั่วงอกเอง
ครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นอาหารที่โปรตีนสูงด้วย แล้วก็อาหารสูงเช่นกันค่ะ
นี่แหละครับนักโภชนาการของ BG ก็อยู่ตรงนี้นะฮะควบหลายตำแหน่งเหลือเกินนะฮะ อยากแนะนำมาไหนต่อครับหนูนา
ขอแนะนำเลยแนะนำเป็นจานใหม่
แนะนำทีเด็ด
ใช่
ครับผม
ตัวนี้เป็น signature ของเราเลยคือพิซซ่า กระเพราหมูสับ
พิซซ่ากะเพราหมูสับปกติมี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่กะเพราหมูสับราดข้าว
ใช่ค่ะ
อันนี้เราเอามาทำเป็นพิซซ่าเลย
นี่ราดพิซซ่าเลย โหเลิศมากอ่ะจะถามตรงๆ ถ้าเวลาไปไหนเนี่ยเบื่อมากเวลาเราเรียกผู้จัดการหรือใครมาถามอะไรอร่อยอร่อยหมดคำถามนี้เราไม่ชอบ
ค่ะ
คำถามผมก็คือ อร่อยสุดจานอยู่ในนี้หนูเลือกอะไร
ก็ต้องอันนี้เลยค่ะ
หนูบอกว่าต้องเป็นอันนี้
ใช่ค่ะอันนี้เลย
เพราะอะไรคะ
ตัวนี้เหรอคะอยากแนะนำเลยเพราะมันเป็นการผสมผสานระหว่างอาหารอิตาเลียนใช่ก็เลยอยากให้ทุกคนมาลอง
อิตาเลียนไทย
ค่ะ
อย่างถ้าเป็นจิงเองแนะนำเป็นเมนูนี้ค่ะอย่างที่บอกไปคือผัดไทยเส้นกรอบเพราะว่าบางทีเรากินเป็นเส้นจันทร์เนี่ยมันก็จะเหนียวเหนียวหนุบๆหน่อยแต่ว่าอันนี้เนี่ยพอมันมาเป็นเส้นกรอบแล้วเนี่ยมันให้
ครับ เบื่อ
texture เวลาเราเคี้ยวอะค่ะมันรู้สึกว่ามันมีมิติในการแบบเคี้ยวมากขึ้น
ให้นักกีฬาเขาเอ็กซ์ไซส์ขาเราเอ็กซ์ไซส์กรามนะฮะ
ใช่
ค่ะ
จะได้แบบทางร่างกาย
เคี้ยวเข้าไปเคี้ยวเข้าไป บอกหน่อยสิว่าทีเด็ดของที่นี่คืออะไรทำไมผมถึงต้องมาคือผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเวลาผมไปดูบอลเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ผมหนักใจที่สุดคือของกิน
ค่ะ
จริงๆมีอะไรอีกที่ต้องมา
ที่จะบอกว่าจริงๆอ่ะเราเหมือนทำที่นี่เนี่ยเหมือนเป็นจุดศูนย์รวมด้วยของแฟนบอลด้วยแล้วก็คนอื่นด้วยอย่างใครสามารถที่อยากเข้ามาทานก็ทานได้อย่างปกติเราไปสนามฟุตบอลใช่ไหมคะมันจะมีช่วงระยะเวลาที่แบบบางท่านเนี่ยมาก่อนเผื่อรถติดแล้วก็แบบไม่รู้จะไปรอที่ไหน
ครับ ครับ ครับผม โอ
ในหลายสนามก็ต้องร้อนจะไปซื้อตามร้านข้างทางอย่างบางท่านเหนื่อยๆมาจากการทำงานนะคะเดี๋ยวบอลก็มีเตะวันธรรมดาด้วยอยากจะได้ที่พักผ่อนที่แบบเย็นสบายเพลงเพราะมีทีวีดูอย่างบอลคู่อื่นที่ถ่ายทอดอยู่แล้วเราก็มีฉายด้วยนะคะแล้วก็อาหารนะจิง
้ เข้าใจ
confirm ว่าอร่อยทุกจานเพราะว่าสาวๆและบีเกิลเนี่ยชิมมาหมดแล้วทานกันมาหมดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเทียบความอร่อยกับอาหารกับความสวยของ Rabbit Girls นี่ตอบตรงๆเลยเป็นยังไง
มันสี่คู่กันมาค่ะ
<laughs> คือ 11 เต็ม 10 นะฮะแล้วอยู่ที่นี่ผมชอบงี้มันมีความเป็นพิพิธภัณฑ์ของ
ใช่
ค่ะ
สโมสร
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นประวัติศาสตร์ของสโมสรบางกอกกล๊าสใน The Rabbit Restaurant ด้วยนะครับแล้วเมื่อกี้น้องก็พูดถูกเวลามาสนามบอลจะเคลียร์ว่าจะมาทำไมก็มาล่วงหน้าเนี่ยมานั่งชิวๆอันนี้เย็นๆ
ใช่สามารถ
ใช่ค่ะ
สบายๆ
เข้ามานั่งรอได้แล้วก็อย่างที่บอกไปคือที่เป็นรูปภาพแบบเนี้ยค่ะเป็นประวัติศาสตร์หมดเลยไม่ว่าจะเป็นรูปมีรูปแฟนบอลด้วยเป็นภาพบรรยากาศที่เราเนี่ยได้มาเชียร์
ครับ ครับ
เชียร์ใช่ค่ะ
กันนะคะถือว่าเป็นที่เนี่ยของทุกคนจริงๆถือว่าเป็นที่รวมตัวของครอบครัว BGFC ค่ะ
แล้วถ้าผมเป็นแฟนนะสมมุติไม่ใช่แฟน BG เข้ามานั่งได้นะฮะ
ได้ค่ะเรายินดีต้อนรับ
ได้ค่ะได้ไม่มีปัญหาเลย
ยินดีต้อนรับนะครับ
ใช่ค่ะ
ครอบครัวเดียวกันเราไทยเราคนไทยเหมือน
สุดท้าย
ใช่
กัน
เราเชียร์ฟุตบอลเหมือนกันเราไม่แบ่งแยก
เรา ครับ
ใช่ค่ะ
แต่อาหารอาจจะไม่ไทยนะฮะนี่ไทยอิตาเลียนนี่ไทยประยุกต์นี่ไทยจี๊ดจ๊าดนี่
ค่ะ ค่ะ
healthy สุขภาพแล้วก็นี่นอนอันนี้กรอบกรอบกรึบๆนะฮะคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือเสน่ห์ของ
ใช่ค่ะ
The Rabbit Bar ที่คุณจะต้องมานะฮะ ชิมเลยดีกว่าไหม
ได้ค่ะเริ่มจากไหนดีคะ
จัดไป
พี่แซมเป็นไงบ้างคะร้านอาหารอร่อยไหมอ่ะเราสองคนเหนื่อย
อร่อยสะอาดมีแอร์สาวสวยครบเครื่องต้องมา
โอ้ เดี๋ยวมีสาวสวยด้วยเหรอ
ถูกต้อง
Rabbit Girl ป่ะ
ถูกต้อง
เรามัวนี่ซ้อมอยู่นี่อยู่ต้องเก็บภาพให้คุณผู้ชม
<laughs> เดี๋ยวครั้งหน้ามาที่นี่เขาเปิดรับทุกวันอยู่แล้วแต่เนี่ยสวยสวยที่สุดแล้วในโชว์เนี่ย
ไอ้
นี่
ใช่ดิแฟนเราไง
ทำหน้าเหมือนลังเลนะ
<laughs>
สวยสุดแล้วเนี่ยไม่ต้องเป็นไรไม่ต้องไป Rabbit Girl นี่แชมป์จัดไป Girl
ครับผม
สาวสวยกิตติมศักดิ์ของรายการของเรา
เออ ใช่ใช่ใช่
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะรอคอยในเรื่องที่จะบินลัดฟ้าไปชมฟุตบอลที่เมืองแมนเชสเตอร์
ค่ะ
ตั้งสติหยิบปากกาหยิบมือถือเตรียมจดรายละเอียดไปดูบอลแบบแมนแมนแมนเชสเตอร์จัดไป แชมป์จัดไปขอแนะนำทริปสุดมันตะลุยแดนอังกฤษที่เครื่องดื่มแมนซัมจัดไป พาคุณไปเมืองแมนเชสเตอร์เมืองอันดับหนึ่งของบอลอังกฤษ กติกาง่ายๆเพียงฉีกฉลากและดูรหัสข้างขวดหรือดูรหัสใต้ฝาห่วงกระป๋องดูแลตัวเองแล้วมาร่วมลุ้นไปทริปสุดมันตะลุยแดนอังกฤษเชียร์คู่ดอร์บี้แมตช์ถึงเมืองแมนเชสเตอร์กันนะครับ
ใครอยากไปก็ต้อง
ถูกต้องทำตามกฎกติกานะครับคุณผู้ชมครับคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ได้บินลัดฟ้าไปที่ประเทศอังกฤษ
รีบๆเลยนะ
และอาจจะได้ไปกับแชมป์จัดไปก็เป็นไปได้
ไป
คุณผู้ชมขอบคุณมากนะครับที่สนใจและก็อยากไปนะฮะแชมป์จัดไปวันอาทิตย์หน้ากลับมาพบกับคุณผู้ชมนะครับทางช่อง 3 Family ช่อง 13 หรือว่า 23 ยังไม่จบแค่นี้เพราะคืนนี้คุณมิวครับ
ค่ะ คืนนี้ค่ะรายการ Sport Mafia ค่ะทางช่อง 3 HD นะคะ
ครับผม
ห้ามลืมติดตามชมค่ะ
ถูกต้องครับผม
ทางช่อง SD ก็คือช่อง 28 หรือว่า 38 นั่นเองครับผม
38 นั่นเอง
ครับผมรับชมย้อนหลังได้ด้วยนะครับที่ YouTube นะครับก็ไป Subscribe ได้เลยกับแชมป์จัดไปของเรา
ไปสับตะไคร้เลยนะฮะ
สับตะไคร้
Subscribe ครับเป็นศัพท์เทคนิค
นี่
ไป subscribe หรือว่าสมัครกันได้นะครับที่ YouTube ข้างล่างนี้แชมป์
ถูกต้องแชมป์ Channel นะจ๊ะ
ค่ะ
Channel นะครับและเดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือการฝึกทักษะในการตบหัวเสานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหัวเสาให้คุณผู้ชมดู นะครับ
อะไร
ตัวเซตจะเป็นตัวทำเกมนะครับจะเป็นตัวเปิดบอลมาอย่างนี้เซตมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย โอ้ยพี่โจหักเลย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะพี่ หัก
ได้อยู่ได้อยู่
ใช้ได้อยู่
เฮ้ย เราจะไปดูว่าเบื้องหลังความสำเร็จของ BGVC เป็นอย่างไร ลุยดิฮะ
ตามเลย ไป
ไปไหนอ่ะ
ไปเรื่อยๆ
เดิน